ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับในนามทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก่อนที่เราจะพูดเรื่องอื่นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเรามารีวิวผลงานเก่ากันก่อนนะครับก็คือในปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะฮะนี่นะปฏิทินนะเลขเด็ดตาทิพย์นะ นะครับโอเคงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาเราให้หกกับสี่เด่นนะครับแล้วก็บนหกสี่สองนะครับให้สี่สองกับสองสี่เห็นไหมครับเห็นสองสี่ข้างล่างไหมครับอ่าแล้วก็ข้างล่างเฉดไปนิดเดียวนะครับเฉดไปตัวเดียวเองเจ็ดสองหกนะครับ นะฮะก็แสดงว่าปฏิทินก็แผงฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับท่านอาจารย์ต่ายก็บอกว่ามันจะเข้าช่วงครึ่งปีหลังแล้วนะครับท่านอาจารย์ต่ายก็เลยลดราคาให้นะครับเหลือ สองพัน บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยไม่พิมพ์ซ้ำอีกแล้วนะครับเอ่อนี่เข้ามาจับจองนะครับช่วงนี้เข้าเข้ากันแบบว่าเลขเข้ากันสนั่นหวั่นไหวนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะเอ่อของท่านอาจารย์ต่ายตอนนี้รู้สึกว่าท่านจะให้หวยลาวด้วยนะครับ นะฮะให้เลขลาวด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อท่านอาจารย์ต่ายได้โดยตรงเลยจะติดต่อทางไหนล่ะติดต่อทางนี้ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ไอ ดี ไลน์ก็หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้านะครับนี่นะฮะแคปไว้ นะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ต่ายก็มีลาวแล้วนะครับแล้วก็มีหวยไทยให้ด้วย นะครับเป็นช่วงที่ กำลังเข้ามือท่านอาจารย์ต่ายมากบอกเลยหวยลาวเข้าทุกงวดนะฮะ สุดยอดเลยนะครับได้รับการ ได้รับจากแฟนคลับมาบอกว่าอุ้ยลาวเข้าดีมาก นะฮะโอเคครับทีนี้มาของผม นะครับโม้นิดนึง นี่ เห็นไหมเข้าสี่ สองหก นะครับนี่ แอบเข้ากับเขาเหมือนกันนะ สี่สองหกนะครับข้างหน้าเด่นหมดเลยทั้งสามตัวเลย นะฮะแอบเข้าเขาเหมือนกันนะครับ นะฮะดาวนำโชคนะครับนี่นะสี่สองหกนะสี่สองหกนะครับ นะฮะ นะครับ เข้าเขาเหมือนกันโอเคทีนี้ วันนี้เราก็มีเหมือนกันนะครับนี่ งวดถัดไปเลยนะครับก็คือ ให้เด่นไว้สามตัว แปด ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับ แปดอะไรแปด ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด แปด สอง นะครับไม่ยังไม่ออกเลยนะแปด สองยังไม่ออกเลยแต่ว่าไว้ไว้หน่อยเผื่อเผื่อ แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด แปด สอง นะครับอีกตัวหนึ่งคือห้า ห้าอะไรห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า สอง นะครับห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าห้าสอง นะครับตัวที่สามล่ะหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสอง หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสอง นะครับอันนี้นะแคปไปนะ ดาวนำโชคนะครับ หนึ่งสองแคปจุ๊บ โอเค โอเคนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยนะฮะ นะย้อนดูกันได้นะครับอีกที นะฮะโอเค ทีนี้ ในวันนั้นเนี่ย ไปเช็คมานะครับ วันที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวันที่ หวยออกวันนั้นน่ะทุกท่าน ต้อง ระวังอิทธิพลของ จันทรุปราคานิดนึงนะครับวันนั้นเนี่ยเอ่อ เดี๋ยวเอาเลยนะผมขอดูนิดนึง มีจันทรุปราคาอยู่นะวันที่สิบหก พฤษภาคมเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่ามีคลาดนะครับท่านใดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรไหว้ราหูดีๆนะครับผม นะฮะบอกเลยนะครับ ห้าหกห้านะฮะเอาเลยนะฮะ กานะครับ สองห้าหกห้าโอเค นี่ให้เป็นสิบเจ็ด อืม อืม เดี๋ยวครูขอโทษที ผิดตรงวัน นะครับมีจันทรเป็นจันทคราสเต็มดวงเลยนะ ตอนสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับพอดีเลยนะครับผมเราซีกโลกบ้านเราอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ต่างประเทศเห็นนะ นะครับมันยังไงมันก็ยังเห็นอยู่นะครับยังมีถือว่ามีนะครับในทางโหราศาสตร์ถือว่ามีนะ นะฮะเพียงแต่เกิดคนละซีกโลกแค่นี้นะครับ นะฮะให้ระวังระวังนิดนึง นะครับ แล้วก็เอ่อณช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้น ใครไหว้ราหูหน่อยก็ดีนะครับใครที่รู้สึกว่าราหูเข้ากระทำในเรือนชะตานะครับ ไม่ว่าจะเล็งหรือจะกุมก็ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้อยู่ราศีเมษราศีตุลนะครับรับไปเต็มๆนะฮะ ราศีเมษกับราศีตุลนะครับรับไปเต็มๆเลย นะครับนะโดนเงาทับเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนิดนึง นะฮะจะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรระวังนิดนึงนะครับวันนั้นวันจันทร์ด้วยนะนะครับแล้วจะจันทร์โดนราหูพอดีนะครับ นะฮะสภาพดวงเมืองวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ วันนั้นเนี่ยดวงเมืองก็จะโดน เอ่อ โดนราหูเข้าทับ นะครับแล้วราหูก็เล็งลัคนาดวงเมืองเต็มๆนะครับดาวจันทร์ก็เล็งเต็มที่เลยนะฮะ นะครับ เอ่อ ให้ระวังเรื่องของการเสี่ยงโชคนิดนึงนะครับใครที่ดวงไม่แน่จริงๆนะครับให้เสริมนะครับใช้ยี่กอฮงก็ได้นะครับไหว้ราหูท่านก็ได้นะครับให้เสริมบารมีนิดนึง นะครับ แล้วก็ ดาว อาทิตย์ กำลังจะขยับเข้าไปในเรือนกระดุมพระแล้วนะครับในเรื่องการเงินแล้วนะครับจะมีโชคทางด้านการเงินมากขึ้นนะฮะ นะครับ แต่ว่าดาวพฤหัสยังเข้าวินาศนะครับก็จะได้รับข่าว นะครับแปลกๆที่เกี่ยวข้องกับ อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับในในภาพข่าวเนาะนะครับเกี่ยวข้องกับสถาบัน ศาสนานะครับจะเห็นข่าวแปลกๆเยอะขึ้น นะฮะแล้วก็สายเครื่องรางของขลังนะครับในวันนั้นถือว่าดีมากนะครับใคร มีพิธีอะไรก็แล้วแต่เอาเครื่องรางของขลังของท่านไปเข้าพิธีกับเขาได้นะครับวัดไหนจัดหรือว่าวัดไหนจัดพิธีต่างๆเนี่ยเอาเครื่องรางของขลังไปเข้าได้ นะครับคนที่ มีสายเครื่องรางของขลังสาย เขาเรียกว่าสายเครื่องรางของขลังสาย มูต่างๆนะครับ เตรียมรับพลังงานตรงนั้นได้นะครับปลุกเสกอะไรได้นะครับเครื่องรางของขลังนะ นะฮะ แล้วก็ เอ่อ มฤตยูยังไม่พ้นนะครับราหูทับลักษณ์ แล้วก็ดาวเสาร์ทับดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เข้าในเรือนเสาร์พอดีเป็นเกษตรเนาะแต่ว่าจรมันเป็นกาลกินีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอาชีพทหารตำรวจระวังให้ดีมีความผันผวน นะครับมีความผันผวนนะบอกก่อนนะมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนทักษะแล้วนะ ดาวพฤหัสเป็นเอ้ยดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะครับให้ระมัดระวังให้ดีนะครับอยู่ในเรือนกัมมะนะอยู่ในเรือนเกณฑ์นะครับเขาเรียกมีกำลังนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนสำคัญเป็นเกษตรให้ความมั่นคงก็จริงแต่ว่าเป็นกาลกินีเขาบอกให้ระวังให้ดี นะครับ แล้วก็ดาว ตนุรักษ์ตอนนี้เข้าอยู่ในภพลาภะนะครับก็จะมีการแสวงหาโชคลาภมากขึ้น นะครับแต่ดาวพุธเสีย คู่สัญญาหุ้นส่วนการเป็นหุ้นส่วนกันระวังมีปัญหา นะครับการเป็นหุ้นส่วนกันระวังมีปัญหา นะครับแล้วก็ เอ่อ มีความผันผวนเกิดขึ้นในเรื่องการเงินด้วยนะครับตอนนี้พบการเงินเข้าวินาศแล้วนะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ สังคมรอบๆของกรุงเทพเป็นยังไงบ้าง เข้ากลุ่มลัคนาจะมีเรื่อง คำพูดวาจาโต้แย้งกันโต้เถียงกันได้ นะครับเพราะดาวพุธเข้ามาทับดาวราหู นะครับแล้วก็อยู่ในเรือนของอังคารให้ระวังการโต้แย้งโต้เถียงแบบเผ็ดร้อนกันให้ดี นะครับ สถานการณ์บ้านเมืองความมั่นคง นะครับดาวจันทร์ตอนนั้นไปอยู่ในตำแหน่งมรณะโอระมัดระวัง นะครับใครทำเกี่ยวกับอสังหา นะครับในวันนั้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะ นะครับระวังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับอสังหา นะครับแล้วก็ถ้าใครกำลัง สร้างบ้านลงหลักปักฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระวังสิ่งที่เกี่ยวกับน้ำให้ดีนะครับ นะครับจะทำให้มีปัญหาได้ นะฮะ ปุตตะก็คือบริวารนะครับเข้ากระดุมพระก็คือมีโชคทางการเงินนั่นเองนะครับเริ่มมีโชคทางการเงินแล้วนะ อรินะครับแต่ว่ายังมีหนี้สินติดตัวอยู่การใช้วาจาคำพูดยังรุนแรงต่อกันอยู่นะครับมีการใช้คำพูดเยอะขึ้น นะฮะอันนี้ต้องให้ระวังให้ดีนะครับอยู่กับราหูนะรวมถึงคำพูดของการล่อหลอกนะครับการช่วงชิงใช้ผลประโยชน์ล่อหลอกกันด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ นะครับ ดาวเสาร์เอ้ยดาวดาวจันทร์นะครับโคจรมาเล็งเข้ากับดาว ราหูแล้วนะครับให้ระวังราหูกับดาวดาวจันทร์ที่เล็งกันเนี่ยให้ระวังเรื่องการเสียทรัพย์ด้วย นะครับเป็นคู่หนี้สินนะครับพอเล็งกันแล้วก็น่ากลัวนิดนึง ส่วนในเรื่องความรักนะใครที่มีความรักและลัคนาราศีเมษนะครับเดี๋ยวผมจะไปขยายความเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีนึงนะ ในช่วงเอ่อในช่วง ในช่วง ราศีไหนจะมีเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงนี้นะ นะฮะเอ่อให้เรามาระวังในเรื่องของการเงินการทองนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อการเป็นคู่สัญญาต่างๆการบิดพลิ้วสัญญาต่างๆด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็อังคารนะครับตอนนี้เข้าไปในลาภะมรณะลาภะนะครับมีรอยเสียหายเกี่ยวข้องกับโชคลาภเหมือนกันหมายความว่า สถานการณ์ที่มันกำลังดีๆในช่วงนี้นะมันอาจจะมีตัวพลิกได้นะครับอังคารเป็นตัวก่อเรื่องนะครับ ระวังหน่อยนะครับระวังนิดนึงนะครับเป็นดาวธาตุลมอยู่ธาตุลมด้วยนะ นะครับระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดาวธาตุน้ำ เป็นดาวศุกร์กลุ่มลัคนาดาวพุธกลุ่มลัคนาดวงเมืองเรื่องของอากาศ นะครับก็จะมีการแปรปรวนนิดนึงนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะเพราะราหูท่านก็เข้าอยู่ในดวงเมืองนะครับแล้วมีดาวพุธที่เป็นธาตุน้ำซ้ำเข้าไปเดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวไม่ตกบ้างนะครับ ให้ระวังตรงเครื่องภูมิอากาศนิดนึงนะ นะครับ แล้วก็ประกอบกับตอนนี้ดาวอังคารตัวกระตุ้น โยกถึงลัคนาไปอยู่ในราศีธาตุลมนะครับและดาวอังคารเป็นเจ้าธาตุลมด้วยต้องระมัดระวังเรื่องของพายุให้ดีนะครับบ้านใครที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับให้เสริมความแข็งแรงของหลังคาไว้ด้วยนะ นะครับเพราะมาทีมาเยอะนะครับผมมาแล้วเดี๋ยวหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวเกิดเกิดพังขึ้นมาหลายเรื่องนะเสริมหลังคาอะไรไว้หน่อยนะครับ นะฮะที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าโล่งๆทุ่งโล่งๆลมมันแรงมากนะครับต้องระวังนิดนึงในเมืองไม่กระทบเท่าไหร่นะ นะครับ ถามว่าจะมีน้ำท่วมไหมก็อาจจะมีได้แต่ยังไม่เยอะนะครับเพราะดาว พุธกับดาวศุกร์เนี่ยมันยังไม่เดินไม่ทันกันนะครับยังเดินหนีกันอยู่ช่องนึง นะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ก็อยู่ห่างกันช่องกันหนึ่งราศีพอดีนะครับเพราะวันรุ่งขึ้นอาทิตย์อาทิตย์น่าจะย้ายแล้วแหละอาทิตย์จะย้ายก่อนสักนิดนึงแล้ว นะฮะแต่องศาอาจจะบางๆหน่อยอาจจะ นิดเดียวนะครับอาทิตย์เพิ่งย้ายไปนิดเดียวเอง นะฮะเพิ่งย้ายไปนิดเดียว นะครับ แล้วก็ ตัว อริปัตตนิ มรณะสุขภาพ อ๋อนอกนั้นก็มรณะที่เป็นดาวอังคารนะครับให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ทางร่างกายด้วยนะครับ นะฮะจากความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันระวังให้ดีนะครับ นะฮะ ส่วนเจ้าเรือนสุภะนะครับเข้าวินาศนะครับก็จะเห็นอย่างที่บอกครับจะเห็นข่าวแปลกๆหลายๆอย่างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง พระสงฆ์นะครับก็จะมีข่าวแปลกๆออกมานะฮะมันจะมีอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับยิ่งยิ่งมันยิ่งมันโคจรเข้าไป ลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนจะมีสำแดงพลังงานได้มากขึ้นเท่านั้น นะครับ ส่วน กรรมการงานให้ระวังงานที่เกี่ยวข้องกับรับเหมานะครับโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ หรือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ งานที่จะต้องใช้แรงนะครับรับเหมาก่อสร้างอุตสาหกรรม การเกษตรนะครับมันจะไม่มันจะไม่ดีเหมือนปีที่แล้วนะ คือมันอาจจะสวนกระแสนึงนะครับเรื่องอสังหานะเมื่อปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้โดนแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะครับผม นะครับเพราะว่าปีที่แล้วจะมีมาทักษะมาช่วยหน่อยนึงแต่ปีนี้ไม่มีแล้วนะครับปีนี้โดนเยอะนิดนึง นะครับให้ระวังหน่อยนะครับ ศุกร์เข้าวินาศการเงินมีปัญหาโอเคพฤหัสเข้าวินาศ พฤหัสเข้าวินาศก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับคือ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีปัญหาก็จริงนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่ง วินาศเป็นวินาศเนี่ยมันจะเคลียร์ปัญหาให้เองโดยอัตโนมัตินะ นะครับเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปเองโดยอัตโนมัติแต่จะต้องโดนก่อนจะต้องโดนเรื่องราวนั้นก่อนจะต้องเกิดเรื่องราวนั้นก่อน นะครับถึงจะแก้ไขปัญหาคลี่คลายปัญหาได้ นะฮะอันนี้คือช่วงดวงเมืองในช่วงนั้นนะครับเพราะนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรองทั้งหมด นะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการตลาดทั้งหมดวางแผนดีๆ นะครับอาชีพที่เกี่ยวกับทหารตำรวจทั้งหมดวางแผนดีๆการสอบแข่งขันวางแผนดีๆครับบางคนไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ นะครับเป็นอิทธิฤทธิ์ของดาวพฤหัสนะเข้าภพวินาศ นะครับ แบบนี้นะ โอเค ทีนี้มีอะไรอีกไหม ที่ต้องพูด อืมไม่น่าจะมีแล้วมั้ง โอเคไม่น่าจะมีแล้วครับเพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากที่จะติดต่อขอดูดวงนะครับกับผมนะนะครับ ก็ นะครับนี่เลยอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธนนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะครับอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับนี่แคปไปนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรียนให้อีกรอบนึงถามว่าทำไมถึงเอาเลขเด่นมาเออลืมบอกไปเลย เลขเด่นนะครับที่ผมเอามาสามตัวเนี่ยเกิดจากหนึ่ง อาทิตย์จะย้ายแน่นอน นะครับดาวอาทิตย์จะย้ายแน่ราหูเข้านะครับมีจารุปาคานะครับพฤหัสเข้าวินาศผมเลยยึดสามตัวนี้เป็นแกนนะครับก็คือราหูตัวหนึ่งพฤหัสตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาจันทร์ไว้หน่อยหนึ่งแต่เนื่องจากแปดกับสองมันยังไม่มาสักทีนะครับผมเลยต้องเอาไว้ห่างหน่อย นะครับแต่ก็ให้ตามไปนิดนึงนะเผื่อมันออกนะครับนะฮะแต่อันเนี้ยพวกเนี้ยคือเลขเด่นนะครับเพราะวันนั้นอาทิตย์ย้าย ราหูก็ขอบกลุ่มลัคนาดวงเมืองแล้วก็เราจะเกิดคลาดนะครับ แล้วก็เลยเอาห้าพฤหัสที่อยู่วินาศมาใส่เพราะช่วงนี้ข่าวมันเยอะเหลือเกิน นะครับมันทำปฏิกิริยากับพื้นดวงเมืองกรุงเทพค่อนข้างมาก นะฮะก็เลยเอามาใส่ตรงนี้นะครับมีเกณฑ์นิดหน่อย นะครับเสาเพิ่งย้ายเพิ่งเปลี่ยนทักษะไป นะครับเป็นกาลีแล้วนี่จันทร์วันนั้นจะโคจรเข้าเป็นเข้าเลนกับดาวนี้พอดี ผมเลยเอาไว้ห่างหน่อย นะครับเผื่อมีโอกาสออก นะฮะ นะครับให้ทุกท่านได้สบายใจนะ โอเค ชุบ อ่ะ โอเคครับ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามพวกเรามานะครับแล้วก็เอ่อ ขอขอบพระคุณ เอ่อ หลายๆท่านด้วยนะครับที่ ที่ที่ที่บางทีสอบถามกันเข้ามาหลังไมค์บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า เราเข้าใจนะครับว่าทุกคนก็อยากจะ ได้โชคได้ลาภกันนะครับผมก็จะแนะนำให้มาดู ให้มาดูในคลิปนะให้มาดูในคลิป นะครับถ้าท่านดูทั้งคลิปผมและท่านอาจารย์ต่ายประกอบกันนะแล้วท่านตัดเลขดีๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะถูกแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ถนัดแบบไม่อยากดูเยอะท่านก็ติดต่ออาจารย์ต่ายนะครับท่านอาจารย์ต่ายท่านอาจารย์ต่ายท่านก็จะมี วี ไอ พี มีห้องพิเศษให้ท่านจะได้เหลือช้อยตัวเลือกน้อยลง นะฮะเชื่อผมนะครับว่าคุ้มนะครับเชื่อผมนะครับว่าคุ้ม นะครับ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมดูอีกทีนะมีอะไรบ้าง โอเคถ้ามีอะไรแล้วท่านทาง ผมนะครับต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะกดแชร์นะครับกดแชร์นะแล้วกดกระดิ่งสองอันนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับผมแล้วก็คลิปที่มาเนี่ยจะได้ทันท่วงทีนะครับถ้าจะได้ไม่ต้องรอ นะฮะแล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าอยากให้ดูดวงพยากรณ์ให้ขอเลิกออกรถติดต่อมาได้เลย นะครับแล้วก็ ถ้ายังไงต้องขอขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับที่การติดตามมาตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ